มันจะกันยุงได้จริงเหรออะไรเงี้ยพอทีนี้เราเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะยุงตายอ่ะทุกคนข้างในอ่ะยุงแบบ เอ้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Double Bear นะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็คือวันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ตัวพีชเองเนี่ยประสบปัญหาการแพ้ยุงหนักมากนะคะเวลาจะไปนั่งตรงไหนก็คือจะมีแผลตามตัวเนี่ยยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะของพี่เป้ยปานวาดนั่นเองนะคะคือดาราท่านหนึ่งก็คือเป้ยปานวาดเนาะก็คือเขาจะชอบซื้อแบบพวกผลิตภัณฑ์กันยุงเนี่ยให้น้องโปรดแล้วก็น้องปันปรินนะคะแล้วก็ไปเจอตัวนี้ SHALDAN Kawaii Plus Gel Lavender นะคะก็คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าที่ตั้งไว้ในห้องเพื่อให้กลิ่นหอมอะทุกคนแต่ว่าณขณะที่กลิ่นหอมลาเวนเดอร์นี้นั้นมันสามารถไล่ยุงได้ด้วยนะคะทุกคนก็คือเป็นเจลสมุนไพรไล่ยุงนั่นเองและสามารถดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ด้วยนะคะก็มันมีส่วนผสมของน้ำมันตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำหอมนี้นะคะก็คือเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะทุกคนสมุนไพรธรรมชาติไล่ยุงเพื่อคลายความกังวลของครอบครัวนะคะอ่ะใครมีลูกมีเด็กมีเล็กอะไรอย่างเงี้ยสามารถตั้งไว้ในห้องนอนได้นะคะเพราะว่ามันก็ให้ความหอมด้วยกันยุงได้จริงนะคือตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกันยุงได้ตอนแรกเนี่ยเอาไปตั้งตามแบบพวกห้องครัวนะคะทุกคนแล้วก็ได้กลิ่นแบบตะไคร้เอ้ยว่าเออตะไคร้มาจากอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้อ๋อไอตัวนี้นี่เองที่เราซื้อมาได้กลิ่นทั้งลาเวนเดอร์แล้วก็ตะไคร้ด้วยแล้วตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะกันยุงได้จริงไหมอะทุกคนอันนี้ก็คิดแบบมันจะกันยุงได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้เราเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะยุงตายอะทุกคนข้างในอะยุงแบบมีศพยุงอะสามสี่ห้าตัวอยู่ในนี้คือมันคงหอมมากมันก็คงเขาบินเข้าไปอะเนาะถามว่าอันเนี้ยมีประโยชน์ไหมคือมีประโยชน์มากนะทุกคนทำให้ห้องหอมด้วยไล่ยุงด้วยก็คือเพิ่งเคยเจอนะปกติจะเป็นคนใช้พวกอะไรสเปรย์ฉีดยุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นครีมทายาจุดกันยุงโอ้ยาจุดกันยุงนี่คือหอมเวียนหัวอันตรายมากควันอะไรอย่างเงี้ยเอออันตรายเราก็เลยแบบมันจะมีอะไรอีกไหมที่สามารถไล่ยุงได้ก็โชคดีที่ไปดูคลิปของพี่ป้อยปานวาดนะคะทุกคนที่เขาสามารถแบบว่าช่วยชีวิตผู้หญิงตัวน้อยๆ <laughs> ที่แบบว่า
แพ้ยุงหนักมาก
แพ้ยุงหนักมากคือเป็นน้ำเหลืองไม่ดีด้วยไงทุกคนแล้วก็แบบตัวยุงนี่คือโดนกัดนิดนึงคือแบบกว่าจะหายนี่เป็นเดือนอะแล้วก็เลยไปเจอตัวนี้มาถามว่าดีไหมดีนะคะราคาจะสูงหน่อยนะคะแปดสิบบาทแต่ว่าถ้ามันจะมีหลายสีนะคะก็คือจะมีหลายกลิ่นนะคะแต่นี้ก็คือชอบกลิ่นลาเวนเดอร์ก็ซื้อในส่วนของรสชาติของกลิ่นลาเวนเดอร์มานะคะต้องเก็บให้พ้นเด็กนะคะก็คือเด็กเล็กบางทีเขาเห็นเหมือนเป็นเยลลี่หรือเปล่าคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเอาไปตั้งที่แบบที่สูงๆหน่อยนะคะทุกคนอ่ะซื้อได้ตามร้านค้า ทั่วไปนะคะเซเว่นก็มีค่ะที่ใครที่มีเซเว่นหรือร้านค้าตามสะดวกซื้ออะไรเงี้ยคุณสามารถไปหาดูได้นะคะ SHALDAN Kawaii Plus นะคะอ่าเจลลาเวนเดอร์มันมีหลายกลิ่นนะคะทุกคนอ่าไปดูกันได้เนาะอย่าลืมนะคะทุกคนเป็นห่วงมากนะคะ ก็คือใครที่แพ้ยุงเหมือนพีชเองเนี่ยก็คือสามารถไปซื้อได้นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนกันนะคะ ก็คือซื้อเองเพราะว่าเป็นคนที่ประสบปัญหาแพ้ยุงหนักมากคือจะต้องไปซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับว่าพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการไล่ยุงอะค่ะทุกคนสามารถซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปก็ได้นะคะมีหมดเลย หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ กับทุกคนเนาะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์กันได้นะคะ ใครที่เคยใช้แล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย